ไม่ใส่ใบกะเพรานะ
ต้องใส่ใบกะเพราทุกเมนู
เป็นแม่ค้าจริงหรือเปล่าเนี่ย
พูดแบบเนี้ยมันดูถูกกันนี่หว่า
หรือว่าอยากดักดานทำเมนูเดิมๆแบบนี้ตลอดชีวิตล่ะแม่ค้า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 
อะไรเรียกอยู่นั่นแหละอยากกินอะไรก็รีบสั่งนะ
ฉันเอากะเพราหมูชิ้นขอเผ็ดกลางๆนะ
โอเคกะเพราหมูชิ้นเผ็ดกลางหนึ่งที่เนาะ ไปนั่งรอก่อนละกัน
ได้จ้ะ อ๋อลืมบอกไปแม่ค้ากะเพราหมูชิ้นของฉันเนี่ยไม่ใส่ใบกะเพรานะ
ฮะ สั่งผัดกะเพราแต่ว่าไม่เอาใบกะเพราเนี่ยนะ โอ๊ยฉันยังไม่เคยทำหรอกนะ และบอกไว้ก่อนเลยฉันเป็นแม่ค้าตั้งนานฉันยังไม่เคยเจอลูกค้าสั่งผัดกะเพราแล้วไม่ใส่ไอ้ใบกะเพรานั่นเลย
ก็เจอแล้วนี่ไงคะถือว่าเป็นบุญแม่ค้าเลยนะที่ได้เจอลูกค้าแบบฉันอะ
บุญเบิร์นอะไรกันล่ะนี่ฉันจะบอกให้นะฉันไม่เคยทำและฉันก็ไม่ทำด้วยถ้าอยากทำนะ
โอ๊
ทำกินเองแล้วกัน
ยแม่ค้านี่ฉันเป็นลูกค้านะจะให้เข้าไปทำกะเพราเองได้ไง
ถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องกิน นี่ไม่เห็นป้ายหรือไงโคตรกะเพราต้องใส่ใบกะเพราทุกเมนู
เป็นแม่ค้าจริงหรือเปล่าเนี่ยขนาดเมนูง่ายๆยังทำไม่ได้เลยอ่อนว่ะ
เน่พูดแบบเนี้ยมันดูถูกกันนี่หว่า
ก็ใช่ไงแล้วฉันดูผิดตรงไหนกะเพราไม่ใส่ใบกะเพราแม่ค้ายังทำไม่ได้เลยกระจอก
ถ้าฉันกระจอกนะฉันก็คงไม่เป็นแม่ค้าขายกะเพราแบบเนี้ยมาตั้งหลายปีหรอก งั้นฉันขอถามหน่อยดิมากินผัดกะเพราไม่ใช่หรอทำไมถึงไม่ใส่ใบกะเพราล่ะ
ฉันขี้เกียจเขี่ยออกเพราะว่ามันยุ่งยากงั้นฉันเนี่ยขอถามแม่ค้ากลับบ้างละกันไม่อยากลองทำอะไรใหม่ๆบ้างหรออย่างน้อยก็ได้ challenge ตัวเองไงหรือว่าอยากดักดานทำเมนูเดิมๆแบบนี้ตลอดชีวิตล่ะ
อีนี่ ท้าผิดคนซะละ เออทำก็ได้วะ
ก็แค่นี้แหละเอาไป
โอ้ยผัดกะเพราไม่ใส่ใบกะเพราใครเขาจะไปทำได้ ไม่ยุ่งยากแบบนี้วะเนี่ย
เป็นอะไรอีกทำไมถึงทำหน้าเครียดขนาดนี้
ก็ลูกค้านะสิสั่งผัดกะเพราแต่ไม่ใส่ใบกะเพราใครเขาจะไปทำได้ล่ะ
เอาง่ายๆไม่ต้องทำไม่งั้นก็ยกเลิกกับลูกค้าไปเลย
ไม่ได้ฉันรับปากลูกค้าแล้ว
โม้ไว้เยอะแล้วสิ เอาไปทำเองแล้วกัน
คน เดี๋ยวก่อนสิคน เอา ไม่คิดจะช่วยบ้างเลยไงวะ ไงวะเนี่ย คิดไม่ออกเลย อ๋อฉันคิดออกละ ไม่เอาใบกะเพราใช่ไหมงั้นก็ใส่ก้านแล้วกัน ตามสั่งแน่นอน ได้แล้วค่ะผัดกะเพราไม่ใส่ใบกะเพรา
เดี๋ยวก่อนนะแม่ค้า
มีอะไรหรือเปล่าหรือว่าอยากสั่งอะไรเพิ่ม
แม่คะฉันสั่งกะเพราไม่ใส่ใบกะเพราแม่ค้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ผิดนะคะเมื่อกี้น้องสั่งว่าไม่ใส่ใบกะเพรา ก็นี่ไงคะพี่ใส่ก้านกะเพราแทน นี่ไอเดียฉันเนี่ยบรรเจิดไหมล่ะอุ๊ยไม่ต้องชมนะรู้ตัวดี
ชมบ้าชมบออะไรกันคะฉันเนี่ยไม่ได้สั่งแบบนี้พี่ทำแบบนี้ฉันได้ไง
นี่น้องเมื่อกี้น้องก็ไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามใส่ก้านกะเพราอะจริงไหม
ใช่ครับใช่ครับเมื่อกี้ผมก็ได้ยินแบบนั้นแหละ
แต่ว่าฉันเนี่ยก็บอกแม่ค้าไป
เนี่ยคุณผมพูดจริงนะครับเมื่อกี้ผมได้ยินเต็มสองหูเลยแล้วผมก็ถ่ายคลิปไว้ด้วยหรือว่าคุณไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ แม่ค้าครับแล้วกะเพราของผมล่ะครับหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งกำลังไปทำให้อยู่นี่ไง นี่น้องพี่ขอเตือนนะวันหลังเนี่ยสั่งอะไรที่มันกินง่ายๆเถอะจะได้ไม่น่าเวอร์แบบนี้
โอ้ย สุดท้ายก็ต้องได้เขี่ยก้านกะเพรานี้ทิ้งอยู่ดี โอ้ย อีแม่ค้าคนนี้เนี่ยมันเล่นผิดคนสละ แม่ค้าคะขอพริกน้ำปลาเพิ่มหน่อยค่ะ
ค่ะ
แม่ค้าตักแค่นั้นจะไม่พอเลยล่ะคะขอเยอะกว่านี้ได้ไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะถ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเติมให้เพราะว่าที่ร้านเนี่ยมีพริกเยอะ
เอามันนี่เลยนะแม่ค้า
เฮ้ยเธอทำอะไรของเธอน่ะ
แบบนี้สิคะถึงจะเรียกว่าสะใจ
นี่ยกพริกไปเป็นกระปุกแบบนั้นแล้วลูกค้าคนอื่นเขาจะกินอะไร กินให้หมดแล้วกันนะ
1 2 3 4 5 10
โอ้แสบถึงซวงแน่
เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย แม่ค้าคิดเงินค่ะ
ถามจริงจะให้คิดเงินหรือว่าจะกินต่อ
เอาก็บอกแล้วไงคะว่าให้คิดเงิน เอาไป40พอ
เดี๋ยว นั่งลง นี่ พริกพวกเนี้ยฉันก็ซื้อมานะของทุกอย่างเนี่ยมีต้นทุนทั้งนั้นเธอจะมากินทิ้งกินขว้างแบบนี้ไม่ได้ถ้ากินไม่หมดไม่ต้องกลับบ้าน
งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน ฉันจ่ายเพิ่ม100เรื่องจะได้จบๆโอเคนะ
ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ต้องการเงินแต่ฉันต้องการให้เธอรับผิดชอบกับสิ่งที่เธอทำกินพริกพวกนี้ให้หมด ไม่งั้นห้ามออกจากร้าน
เดี๋ยวก่อนนะแม่ค้าพริกเยอะขนาดนี้เนี่ยฉันจะกินหมดได้ไงฉันไม่กินหรอกนะ
ถ้ารู้ว่ากินไม่หมดแล้วจะใส่ทำไม ฉันรู้นะว่าที่เธอทำแบบเนี้ยเพราะเธอต้องการแกล้งฉัน งั้นฉันจะให้โอกาสแล้วกันทำยังไงก็ได้ให้พริกในจานเนี้ยให้หมดแล้วกัน ไม่งั้นฉันจะปรับ100 เท่า กะเพราจานละ60 100 เท่าเป็นเงินเท่าไหร่นะ คิดสิ
ก็ได้ไหมคะ ฉันกินก็ได้ นี่คุณมานั่งกินด้วยกันไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองมาสิ
ไม่ดีกว่าคุณ ผมไม่อยากเอาท้องผมเนี่ยไปเสี่ยงด้วยหรอก
มาเถอะนะคุณเมื่อกี้เนี่ยฉันได้ยินคุณพูดด้วยนะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยไหนๆวันนี้เนี่ยเราก็มานั่งกินข้าวร้านเดียวกันละมาสิเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองมาช่วยฉันหน่อยนะ
ไม่อะคุณ ถึงคุณจ้างผมกินผมก็ไม่กินด้วยหรอกดูสิแค่เห็นก็ท้องเสียรอแล้วอะ
แม่ค้าคะ
ว่าไง มีอะไร
ฉันขอห่อกลับบ้านได้ไหมคะฉันสาบานเลยนะคะว่าจะกินให้หมด อุ้ย <laughs> นะแม่ค้านะคะ
ได้
เห็นไหมฉันว่าแม่ค้าเนี่ยต้องใจดีใจบุญมีน้ำใจแน่ๆเลยขอบคุณนะคะ
แต่ฉันขายถุงใบละ 1,000 บาท ถ้ามีปัญญาจ่าย มาจ่ายมาสิ
โหแม่ค้าถุงละพันเนี่ยมันไม่แพงไปหน่อยเหรอร้านค้าปกติทั่วไปเนี่ยเขาขายแค่ไม่กี่บาทเอง
ก็ใช่ว่าร้านปกติทั่วไปเนี่ยก็ขายไม่กี่บาทแต่ตอนเนี้ยมันอยู่ในร้านฉันแล้วฉันขายใบละพันใครมีปัญหาไม่ทราบ น้องมีปัญหาไหม
อ๋อไม่ครับผมไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ
ถ้าแม่ค้าจะขายแพงขนาดนี้เนี่ยฉันยอมกินก็ได้
ฉันจะนั่งเฝ้าแล้วกันถ้ากินไม่หมดฉันปรับ100 เท่าแน่นอน
โห นั่งเฝ้าอย่างกับนักโทษเลยนะคะ
กิน เคี้ยว แล้วก็กลืน
โคตรกะเพราไม่พอโคตรโหดด้วยอ่ะ
เอาซิ
ค่ะ หมดทันที
เล่นผิดคนซะแล้วน้อง